สวัสดีครับเรียนพบกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาสุขศึกษาและพลระศึกษานะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับสอนโดยดดดดคุณครูภลัฐมุคลวัฒนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่4นะครับเรื่องพฤติกรรมทางเพศนะครับตัวชีวัดบ,บอกความสําคัญของเพื่อน2ระบุพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศ 3อธิบายความภาคภูมิใจในความเป็นเพศหญิงหรือเพศชายได้นะครับมาดูนะครับผังสาระการเรียนรู้นะครับพฤติกรรมทางเพศนะครับสิ่งที่เราจะต้องเรียนมีอยู่3หัวข้อใหญ่ๆนะครับเรื่องที่1ก็คือพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนเองและความภาคภูมิใจในตนเองเรื่องที่2นะครับมารยาททางสังคมที่เหมาะสมกับการลัชทิศะนะครับแล้วเลืองสุดท้ายนะครับความสําคัญของเพื่อน สำหรับว you well. ันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องของพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนเองก่อนนะครับและความภาคภูมิใจในตนเองมนุษย์นะครับนอกจากจะมีความแตกต่างกันทางด้านร่างกายแล้วนะครับยังมีการกระทําหรือการแสดงออกที่เรียกว่าพฤติกรรมนะครับที่แตกต่างกันอีกด้วยงั้นเรียนมาดูนะครับความภาคภูมิใจในตนเองนักเรียนมีความภาคภูมิใจในตนเองอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับข้อที่1 มีภาวะผู้นำนะครับสามารถช่วยเหลือตนเองได้นะครับสสามารถทํางานต่างๆได้ตามกําลังของตนเองนะครับสม,มีจิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่นมีความกล้าหาญและอดทน4เป็นผู้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน 5. เป็นผู้ที่มีกิริยามมรยานะครับสุภาพอ่อนโยนนครับ 6. สามารถให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่นได้นะครับนี่คือความภาคภูมิใจในตนเองนะครับเป็นไงบ้างครับทั้ง6ข้อนะครับของเรามีอยู่ข้อไหนบ้างนะครับความภาคภูมิใจในตนเองเนี่ยเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับต่อตนเองนะครับเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเองซึ่งคุณค่านั้นน่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตานะครับแต่ขึ้นอยู่กับการทําความดีนะครับและการทําประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น แล้วมาดูหวัวข้อที่2นะครับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศตนเองนะครับนักเรียนคงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่านักเรียนเนี่ยเป็นเพศไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายนะครับหรือว่าเป็นเพศหญิงนะครับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศเนี่ยหมายถึงการกระทําหรือการแสดงออกที่เหมาะสมกับเพศของตนเองนะครับมีความเป็นสุภาพชนนะคร <in> ับเหมาะสมกับการเทศะนะครับไม่ว่าตนเองนั้นจะเป็นเพศชายหรือเพศหญิงก็ตาม รหรือผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับเราควรปฏิบัติตางต่อไปนี้ใช้คำพูดที่สุภาพนะครับมีคำลงท้ายนะไม่พูดคำหยาบนะครับแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะครับเหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะครับไม่เอาเปรียบหรือเล่นแก่ผู้อื่นรู้จักการเสียสละนะครับมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแพร และให้ความช่วยเหลือผู้อื่นนะครับรู้จักขอโทษเมื่อตนเองนั้นทําผิดนะครับและก็รู้จักการให้อภัยแก่ผู้อื่นด้วยนะครับมีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับช่วยเหลืองานนะครับในะครอบครัวอยู่เสมอรู้จักประหยัดอดอ,อมนะครับไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมีภาวะเป็นผู้นำเข้มแข็งนะครับรู้จักอดกัน้น เป็นไงบ้างครับความภาคภูมิใจของเพศตนเองนะครับนักเรียนมีความภาคภูมิใจในส่วนไหนบ้างนะครับหรือถ้ายังไม่มีนะครับเราสามารถปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นได้นะครับซึ่งความภาคภูมิใจของเพศตัวเองเนี่ยหมายถึงความรู้สึกที่ดีนะครับต่อเพศของตนนะครับไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีการแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศนะครับโดยกําเนิดหรือไม่ก็ตามนะครับมีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าของเพศตนเองซึ่งคุณค่านั้น ไม่ได้ขึ้นกับเพศโดยกําเนิดนะครับหรือบทบาทความเป็นชายความเป็นหญิงแต่ขึ้นอยู่กับการทําความดีนะครับรู้จักย่อมให้เกียรติและไม่ดูหมิ่นเพศตรงข้ามนะครับหรือเพศของตนเองก็ตามนะครับดังนั้นนะผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนเองเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นนะครับในความสามารถของตนเองที่จะกระทําสิ่งต่างๆได้สําเร็จทางด้านการเรียนนะครับการอยู่ร่วมกรรันในสังคม รวมถึงอาชีพของตนเองในอนาคตอีกด้วยนะครับภาร่างานในชั่วโมงนี้นะครับให้นักเรียนเขียนความภาคภูมิใจนะครับในเพศของนั่นเองลงใส่สมุดนะครับมา5ข้อแล้วถ่ายรูปส่งใต้คลิปเรียนนี้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูขอจบการเรียนการสอนเพียงท่นี้นะครับสวัสดีครับ